นะครับผมในช่วงนี้ครับเป็นช่วงเต้าข่าวเร้าหรือครับผม
ครับ
ซึ่งจะเป็นข่าวที่เราจะไปเต้ามาจาก3สาวจากบ้านเดอะสตาร์ซึ่งนั่นก็มีน้องมาตัง น้องเกรซ และก็น้องหญิงนั่นเองครับผม ซึ่งแต่ละคนครับผมมีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเพิ่งปล่อยมาให้ทุกคนสามารถฟังกันได้ด้วยเหมือนกันครับตอนนี้
ครับ
ซึ่งเขาก็ว่ามีข่าวลือกันมาว่าสามคนนี้เนี่ยก็คือด้วยความที่เขาสนิทกันตั้งแต่บ้านเดอะสตาร์แล้ว
อ่า
ก็เลยแบบว่ามีการ ซุบซิบไม่ใช่ไม่ใช่ซุบซิบเพื่อซุ่ม <laughs> ซุ่มซุ่มซุ่ม
แอบซุ่ม
ซุ่มแอบซุ่ม
ครับ
แอบซุ่มทำซิงเกิลแบบเป็นโปรเจกต์พิเศษรวมตัวกัน
สามคนเขาบอกว่าเราไปได้ยินข่าวมาว่าไอ้สามสาวนี้เขาจะใช้ชื่อวงเกิร์ลกรุ๊ปของตัวเองว่า The Powerpuff Girl ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเราก็เลยต้องส่งทีมข่าวของเรา
ครับผม
เอาไมค์ไปจ่อแล้วก็ถามว่า The Powerpuff Girl มีพวกเรา3คนจริงหรือเปล่าเต้าข่าวเราหรือไปกันเลยครับ
เต้าข่าวเร้าหรือ จริงไม่จริง จริงหรือเปล่าอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชาว OIC นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ใส่กุ้งกิ้งเลย แต่ว่าก็ตามสีไปเลยเนาะเอาตามสีอะไรนะ
ไม่สีเขียวเขียวเขียว เขียวชมพูฟ้า จริงเหรอพี่เดี๋ยวจะตั้งวงอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่ work มั้ง
ทำแนวแบบเมทัลนิดนึงวะ
อะไร
แบบ ไม่ใช่
กันเป็นวงแบบเขาเกิร์ลคือเหมือนเป็นฉายาค่ะ
ค่ะเป็นฉายา
ใช่ค่ะที่แบบว่าแฟนคลับเขาตั้งให้
ใช่แล้วไม่จริงค่ะ
ไม่จริงค่ะ
เล่นดนตรีไปด้วยร้องไปด้วยเลย
แบบว่าคนนึงตีกลองร้องไปตีกลองแล้วก็เล่นเบสตี
งั้น เจเล่นอะไรได้
กีตาร์เบสได้ไหมไม่ได้
เล่นแบบไม่ได้แต่เล่นเปียโน
เออ
ต้องเล่นเบสไงต้องเล่นกลองไง
มันไม่ครบวงอะพี่
อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยได้นะ
ถ้ามีโอกาสน่าจะลองดูนะ
ถ้ามีค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ทั้ง3คนเลยก็มีผลงานเพลงนะคะของตังจะเป็นเพลงอัศจรรย์ของหัวใจค่ะมี MV มาให้ดูแล้วค่ะที่ www.youtube.com นะคะ /gmgrammyofficial ค่ะยังไงก็ฝากติดตามฝากดูกันเยอะๆค่ะ
ค่ะของเกรซก็เพลงคนเจ้าชู้ค่ะก็สามารถติดตามได้นะคะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iTunes KKBOX แล้วก็ดอกจัน1235009แล้วกดโทรออกค่ะ
ค่ะของหญิงนะคะก็มีเพลงนะคะไม่ใช่ก็คือไม่รักค่ะก็ MV ก็ปล่อยวันที่ 26 มิถุนายนนี้วันเดียวกันเลยพร้อมกันเลยนะคะกับน้องเกรซก็ไปดูที่ GMM Grammy Official นะคะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1235009แล้วกดโทรออก KKBOX แล้วก็ iTunes ค่ะ
สรุปว่า
ครับ
ไม่ได้เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริง
เป็นแค่ข่าวลือนะฮะ
ครับผม
รายการของเราก็อาสาไปเคลียร์ว่าอ๋อโอเคไม่ได้มีโปรเจกต์ที่รวมกัน3คนแต่ก็อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกัน
ไม่แน่เหมือนกันเพราะสามคนนี้เขาสนิทกันมากไงครับพี่พุทธเขาสนิทกันมากแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะเวลาแบบ พอพูดถึงเรื่องเป็น Powerpuff เนี่ยสามคนนี้เขาก็มี character ที่คล้ายๆกับไอ้สามตัวนั้นเลยเนาะก็น่าสนใจดีเหมือนกัน
เนอะ หรือถ้า ไม่ได้เป็น The Powerpuff Girl อนาคตก็อาจจะมีโปรเจกต์พิเศษนะฮะ3คนนี้อาจจะได้มาร้องเพลงด้วยกันก็ได้
ใช่ครับผมส่วนตอนนี้นะครับผมก็สำหรับใครๆนะครับที่เป็นแฟนของสามสาวคนนี้ก็สามารถติดตามผลงานเพลงของพวกเขาได้ทั้ง3คนเลยซึ่งเมื่อ
นะครับ
2-3 วันก่อนผมก็ได้ไปเจอน้องหญิงเป็นการส่วนตัว
อ่าเฮ้ย
น้องหญิงนี่เป็นคนน้องหญิง
ไปเจอเรื่องส่วนตัวที่ไหนฮะน้องเจมส์
หลังเวทีครับส่วนตัวหลังเวทีวันนี้ไป
อ๋อ ฮะ
school tour ด้วยกันอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ซึ่งน้องหญิงเนี่ยน่ารักมาก
ครับ
น่ารักมากแล้วก็เป็นคนแบบขี้เล่นพูดสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มาก
นะฮะ
ชอบเลยวันนั้นตั้งแต่วันนั้นมานะฮะ
นี่ แววตามันมีอะไรบางอย่าง
ถึงผมอาจจะไม่ใช่พี่เสือแต่ผมก็กินเนื้อเป็นเหมือนกันนะครับผม
โอ้ อยากให้หญิงได้ดูรายการนี้เหลือเกินนะฮะอ่ะตอนนี้ครับไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งครับ
ครับผมนะฮะ ครับ